ได้มากราบสักการะนะฮะวันนี้ที่ วัดบ้านโป่งชัยนะครับ ก็ได้มากราบเคารพบูชาพระพุทธรูปทั้งโบราณสถานที่นี่นะฮะซึ่ง ได้รับทราบมาว่าที่นี่เป็นวัดที่เก่าแก่นะครับ ซึ่งอายุก็ประมาณ 800 700 800 ปี ซึ่งเก่าแก่มากนะครับ ก็ เป็นที่เราที่จะ ได้มาเคารพบูชานะครับ วันนี้ได้เข้ามาดูแล้วก็โอ้โหขนลุกขนพองนะฮะก็สถานโบราณนี่ก็เก่าแก่มาก เราไม่คิดว่าที่ว่า อำเภอแจ้ห่มนะบ้านสาเนาะจังหวัดลำปางเนาะก็จะมีวัดที่ เก่าแก่มากนะครับ เก่าแก่มากเข้ามาแล้วก็ร่มเย็นสบายนะฮะตอนนี้ก็ กำลังที่จะบูรณะนะฮะก็จะทำ บริเวณวัดแล้วก็ สถาน พุทธศาสนาตรงนี้ให้เกิดความ เจริญขึ้นนะฮะขอเชิญชวนนะฮะ ซึ่งที่นี่กำลังจะทำสังเว อะไรนะฮะสังเวชนียสถานนะฮะซึ่งก็จะเป็นที่ ประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน แล้วก็ปฐมเทศนานะครับ ซึ่งก็จะทำเป็น สถานที่
เดินจงกรม
เดินจงกรมนะครับ
จงกรมจงกรม
สำหรับญาติ สำหรับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับ ที่มา ได้มากราบสักการะที่นี่นะครับ ตอนนี้ ทางวัดนะฮะและก็สถานที่สถานธรรมแห่งนี้ กำลังที่จะต้องการที่จะ ทำนะฮะและทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะฮะเพื่อให้อยู่คงกับ ศาสนาและก็เมืองไทยของเรานะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านที่มีความ ต้องการและก็เคารพศรัทธาที่มีจิตบุญและกุศลที่จะทำบุญนะฮะขอเชิญชวนนะฮะที่อำเภอแจ้ห่มบ้านสาอำเภอแจ้ห่มวัดบ้านโป่ง
ขอโทษ วัดผมวัดแป้น
บ้านโป่งบ้านแป้นนะฮะอำเภอ แจ้ห่ม
วัดเจ้า
จังหวัดลำปางนะฮะขอเชิญชวนนะครับ
ลำปางวัดตะวันภาษา
วันนี้ผมมาแล้วก็ ร่มเย็นแล้วก็ อิ่มบุญมากนะครับ ได้เจอหลวงพ่อแล้วก็ สถานที่ที่ ประทับใจนะครับ ขอเชิญชวนนะครับผม